วันนี้นะคะ พาเด็กน้อยมาอควาเรียม อู้ฉลาม The sleeping head นี่ก็จะนอนไง มันชอบนอน ตัวเมื่อกี้ตัวที่ลูกเห็น เฮ้ยฉลามกำลังมาแล้วกำลังมาแล้วดึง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  ว้า โอ้เยอะมากปลาเยอะมาก นู่น กำลังบินข้ามหัวเรากำลังว่ายข้ามหัวเรานู่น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 ไม่ ว้าว ไหน นายหัวคอน ปลาฉลามเยอะมาก
แล้วน่าจะเป็นลูกฉลาม
ใช่ จ้ะ
ตัวประกอบด้วย
ก็เหมือนเราอยู่ใต้ท้องทะเลไง สวยมากมาแล้วปลากระเบนปลากระเบนไฮไลท์อยู่นี่นี่เลย
ใหญ่มาก
ใช่ต้องหางมันน่ะแหละมีพิษลูก
ลูกมันบ้าใช่ไหม